วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกด้านหนึ่งของโลกน้ำหอมนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ทั้งหมด 8 น้ำหอมด้วยกันครับที่ผม blind buy มาแล้วแล้วต้องขายทิ้งนะครับ สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศห้องสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาแชร์นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับของโลกน้ำหอมเนาะซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยหมายความว่าอะไร เพราะว่ามันก็มีทั้งกลิ่นที่ชอบ และอีกด้านหนึ่งก็คือกลิ่นที่ไม่ชอบนั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นที่ไม่ชอบในที่นี้เนี่ยก็เป็นกลิ่นที่ผม blind buy มาด้วยครับ ก็ สรุปอีกทีนะกันว่า blind buy เนี่ยคืออะไรเนาะสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก หรือแบบว่าเพิ่งเข้ามาในวงการน้ำหอมเนาะแล้วก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยคำว่า blind buy ในน้ำหอมเนี่ยก็คือว่ามันเป็นกลิ่นที่เราไม่เคยดมมาก่อนแล้วเราก็ซื้อขวดเต็มขวดนั้น หรือว่าเป็นขวดจากทางแบรนด์ของเขาเลยอะไรประมาณนี้ก็แบบว่าทั้งมือหนึ่งหรือมือสองเองก็ตามอะไรเงี้ยก็แบบปริมาณมันจะยังเยอะๆอยู่อะไรเงี้ยก็เขาจะเรียกกันว่ามันเป็นแบบน้ำหอมที่ blind buy คือเราแบบไม่ได้ดมมาก่อนแล้วก็ตัดสินใจซื้อมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับทั้งดูโน้ตมาก่อนแล้วก็ดูรีวิวมาก่อน และก็ไม่ได้ดูรีวิวมาแล้วก็แบบไม่ได้ดูเรื่องโน้ตมาไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเองก็ตาม ก็จะเรียกว่า blind buy ทั้งหมดนั่นเองนะครับซึ่งในน้ำหอมทั้ง 8 ตัวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองเนาะก็จะมีแบบบางกลิ่นที่คุณชอบแล้วก็แบบ อาจจะแบบแย้งได้นะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นแต่ละบุคคลเนาะในภาษาของภาพยนตร์เนี่ยเขาก็จะมี quote ประมาณว่าแบบว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้คุยกับผมเนาะซึ่งน้ำหอม 8 กลิ่นในวันนี้เนี่ยก็ประมาณเดียวกับเรื่องของภาพยนตร์เลยนะครับก็คือว่าน้ำหอม 8 ตัวเนี่ยมันไม่ได้คุยกับผมนั่นเองครับอาจจะเป็นเรื่องของกลิ่นด้วย อาจจะเป็นเรื่องของแบบ taste ส่วนตัวด้วยอาจจะเป็นในเรื่องของ performance ของน้ำหอม 8 กลิ่นนี้ที่มันแบบอาจจะไม่เข้ากับเคมีบนผิวผมนั่นเองนะครับก็ไปติดตามกันได้เลยครับโอเค มาเริ่มกันที่อันดับ 8 ครับ นั่นก็คือ Halloween Man X นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยก็เป็นกลิ่นกาแฟเนาะแล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟที่มีความ warm spicy มีความครุกรุ่นของกาแฟมากๆนะครับ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบโน้ตกาแฟในน้ำหอมมากๆครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความ synthetic บางอย่าง แล้วก็ผมฉีดไปครั้งแรกเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เพราะว่าแบบได้ลองแค่ครั้งเดียวนะมันความคิดเราก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ ก็เลยให้ Halloween Man X อยู่ที่อันดับ 8 นั่นเองนะครับ โอเคมาต่อที่อันดับ 7 นะครับ แต่ว่าผมลืมบอกไว้ว่าอันดับที่ 8 เนี่ยอันดับที่ต่ำที่สุดเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ผมแบบว่ายังมีความชอบมันอยู่ แล้วก็ยังอยากจะให้โอกาสมันอยู่นะครับ แต่ว่าอันดับที่สูงสูงขึ้นไปเนี่ยก็เป็นน้ำหอมที่ผมแบบว่าลองแล้วไม่ชอบแล้วก็ขายทิ้งนะครับ อันเป็นแบบน้ำหอมที่ผมไม่ชอบมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันดับที่ 7 เนี่ยก็เป็นกลิ่นอย่าง Salvatore Ferragamo Acqua Essenziale Blu นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมก็ได้ดูรีวิวมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับ Bleu de Chanel ที่เขาว่ากันว่ามันคล้ายกับ Bleu de Chanel เนาะแต่ว่าเมื่อได้ลองกับตัวเองแล้วเนี่ยผมว่ามันมีความคล้ายกันประมาณ 60% เองนะครับ เป็น Bleu de Chanel ที่มีความ aquatic มากกว่า แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเป็น Bleu de Chanel ที่ไม่มีควัน แล้วก็ มีความเป็น fruity ที่น้อยกว่า Bleu de Chanel รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายกว่า Bleu de Chanel แต่ว่าผมยังชอบ DNA แบบ Bleu de Chanel มากกว่า แล้วก็ยังชอบความเป็น Incense จาก Bleu de Chanel มากกว่านะครับ แล้วก็กลิ่นเนี้ย Salvatore Ferragamo กลิ่นเนี้ยมันไม่ค่อยติดทนบนผิวผมสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าแบบบางคนใช้ก็จะแบบติดทนมากๆอะไรเงี้ย แต่ว่าบนผิวผมเองกลับไม่ติดทนเลยนะครับ ก็ให้อยู่ที่อันดับ 7 ละกันนะครับ โอเคมาที่อันดับที่ 6 นะครับ นั่นก็คือ Montblanc Individuel นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมก็เคยทำคลิปที่ชื่อว่าทำไมต้องซื้อMontblanc Individuel เนาะซึ่งก็สามารถไปดูที่คลิปนั้นได้นะครับ เป็นการรีวิวแบบเต็มๆเนาะสำหรับกลิ่นของกลิ่นนี้นะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยคลิปนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำรีวิวไปแล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขายตรงนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ในปีนี้เนี่ยในปี 2021 เนี่ยผมก็ได้ซื้อมันมาอีกครั้งนะครับ แต่ว่าซื้อเป็นมือหนึ่งเนาะแล้วก็ได้ลองเพราะว่าแบบเราอยากจะพิจารณามันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นกลิ่นที่เราชอบแล้วก็แบบ ควรค่าที่จะอยู่ในคอลเลกชันของผมไหมนะสุดท้ายก็สรุปได้ว่ามัน ไม่คู่ควรที่จะอยู่ ในคอลเลกชันของผมนะครับ ก็เลยขายทิ้งออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่น soapy มันเป็นกลิ่นที่มีความ synthetic แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความสะอาด มีความแป้งๆในช่วงท้ายอะไรเงี้ย มันคล้ายกับตัว Creed Original Santal ก็จริง แต่รู้สึกว่ามันมีความที่แบบไม่เข้ากับผิวผมบางอย่าง แล้วก็เป็นกลิ่นในแนวที่ soapy Fragrance เนี่ยผมยังรู้สึกว่าผมชอบตัว Prada L'Homme แบบอันดับหนึ่งของผมเลยนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยก็เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยใช่ taste ผมสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบไม่ค่อยติดทนนานบนผิวผมสักเท่าไหร่ก็เลยขายทิ้งไปนะครับ แต่ก็อยู่ที่อันดับที่ 6 นั่นเองนะครับ มาต่อที่อันดับที่5ครับก็เป็นบ้านเดียวกับอันดับที่ 8 เลยนะครับ นั่นก็คือ Halloween Man Shot นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยให้แรงบันดาลใจนะครับมาจากกลิ่นของตัว Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme แล้วก็ Carolina Herrera CH Men Privé นะครับ แต่ว่าเมื่อเอามา blend กันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ออกไปทางไหนทางใดเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความครึ่งครึ่งกลางๆ ระหว่าง 2 กลิ่นนี้มากๆ ก็คือแบบสรุปได้เลยว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อย smooth กันสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบมีความ boozy จากCarolina Herrera CH Men Privé เนาะแล้วก็มีความเป็น cardamom มีความเป็นไอริสมีความเป็น patchouli จากตัว La Nuit de L'Homme เพียงแต่ว่าเมื่อ blend กันแล้วเนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่บนผิวผม แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความจืดๆชืดๆแล้วก็ไม่ค่อยนวลสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลย ขายทิ้งไปนะครับ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่โอเคอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบถ้าสนใจแบบในแนวนี้นะถ้าอยากจะลองแบบ La Nuit de L'Homme ผสมกับ CH Men Privé เนี่ยก็อยากให้แบบว่าหาล็อตแบ่งมาก่อนนะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยอันดับที่ 4 กับอันดับที่ 3 เนี่ยจะเป็นน้ำหอมจากบ้านของ Armaf ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ นั่นก็คืออันดับที่ 4 เนี่ย Armaf Tag Her นะครับกลิ่นนี้มีความเป็น fruity เนาะมีความเป็นแบบลูกอม เหมือนเรากินลูกอมที่มีความ fruity มีความเย็นๆอะไรประมาณนั้นเลยนะครับกลิ่นนี้เนี่ยให้แรงบันดาลใจนะครับมาจากกลิ่นของ Dolce Gabbana Light Blue Woman นะครับของตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความ citrus มีความใช้งานง่ายมากๆ เพียงแต่ว่าLight Blue ของ Dolce Gabbana เนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนั้นน่าจะติดทนนานกว่าตัว Armaf Tag Her ด้วยนะครับกลิ่นนี้เนี่ย Armaf Tag Her เนี่ยมันติดบนผิวผมได้ประมาณแบบน้อยมากๆครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ taste ของผมเนี่ยผมไม่ค่อยที่จะแบบว่า อยากจะใช้น้ำหอมผู้หญิงสักเท่าไหร่นี่เป็น taste ส่วนตัวของผมนะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ citrus มีความใช้งานง่ายๆ เพียงแต่ว่าก็ไม่ใช่ในทางผมสักเท่าไหร่แล้วก็ในคอลเลคชันผมเนี่ยที่ผมแบบอยากจะเก็บจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบน้ำหอมที่มีความสดชื่นก็จริง แต่ว่ามันจะติดทนนานนะครับผมต้องการน้ำหอมที่เป็นประเภทนั้นมากกว่าก็เลยให้ Armaf Tag Him อยู่ที่อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 3 นะครับนั่นก็คือ Armaf Craze นี่นะครับกลิ่นนี้เนี่ยก็ให้แรงบันดาลใจนะครับจากกลิ่นของ Parfums de Marly Pegasus นะครับกลิ่น Pegasus เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเนาะแต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมก็จะได้ลองตัว Alexandria Fragrance Greek Horse นะครับซึ่งก็ให้แรงบันดาลใจนะครับมาจากตัว Pegasus เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะผมคิดว่าผมเดาว่ามันน่าจะมีคุณภาพมากกว่าตัว Armaf นะครับแล้วก็ที่ตัดสินใจขาย Armaf Craze ไปเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแอลมอนด์ในโทนที่แบบมีความแป้งๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยละมุนสักเท่าไหร่ คิดว่าตัว Pegasus เนี่ยน่าจะละมุนแล้วก็น่าจะถูกอกถูกใจผมมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ในบ้านของ Alexandria Fragrance เนี่ยผมเชื่อมั่นแล้วก็แบบเชื่อใจมันได้เลยว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่หอมมากกว่าตัว Armaf Craze นะครับ เพราะว่าผมเก็บตัว Alexandria Fragrance ที่แบบเขาให้แรงบันดาลใจมาจาก Parfums de Marly เนี่ย2ตัวแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวอย่าง Layton แล้วก็ตัวอย่าง Herod นะครับ ซึ่งก็ Pegasus เนี่ยก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบเป็นแบบตัวโด่งดังของบ้าน Parfums de Marly มากๆ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเก็บแบบถ้าชอบ Greek Horse อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเก็บทั้ง 3 กลิ่นนี้นะครับ ก็ขอให้ Armaf Craze อยู่ที่อันดับที่ 3 นะครับ อันดับที่2นะครับจากบ้านของ Burberry นะครับนั่นก็คือ Burberry London for Men นะครับเป็นกลิ่น tobacco เป็นกลิ่นเขียวๆ เป็นกลิ่น herb herb นะครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบแนว tobacco แต่ว่าชอบแนว tobacco แบบ Herod ชอบแนว tobacco แบบ Dolce Gabbana The One มากกว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันจะดูโตมากๆด้วยนะประมาณ Burberry London เนี่ยผมว่าประมาณ 30 up อะน่าจะเหมาะกับกลิ่นนี้มากกว่า แล้วก็ taste ของผมเองเนี่ยผมว่า อาจจะเป็นที่แบบ โอเค น้ำหอมมันไม่มีจำกัดอายุไม่มีจำกัดเพศเนาะแต่ว่าเมื่อได้ลองกลิ่นนี้นะผมรู้สึกว่ามาดูโตกว่าผมไปหน่อย แล้วก็ในเรื่องของ performance ของเขาเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเป็น performance ที่หลาย ๆ คนจะบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ติดทนนาน แต่ว่าบนผิวผมเนี่ยก็ประมาณเต็มที่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ ไม่ใช่ taste ของผมด้วย ผมก็เลยขายทิ้งไป แล้วก็ในเรื่องของการติดทนนานเนี่ยก็ไม่ได้ติดทนนานอย่างที่คิดก็เลยขายทิ้งไปนะครับ ก็ให้อยู่ที่อันดับที่ 2 นะครับ โอเค มาที่อันดับที่1ครับ ก็เป็นกลิ่นที่ผมแบบไม่ชอบที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ Joop Homme Ice นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมก็ได้ดูรีวิวมานะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นกลิ่นที่น่าจะชอบ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ น่าจะ เป็น underrate ตัวหนึ่งจากบ้านของ Joop นะครับ แต่ก็เมื่อได้ลองจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าในชื่อไอซ์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไอซ์ที่แบบที่แท้ true สักเท่าไหร่เพราะว่า ไอความที่เป็นกลิ่นไอซ์เนี่ยมันไม่ได้มีความเย็นแล้วก็แบบไม่ได้ใช้กับอากาศหน้าร้อนได้โดยตรงเนาะมันจะมีความเป็นแบบว่าเท่าที่ดมกลิ่นนะมันจะมีความเป็น fougère มันจะมีความ aromatic แล้วก็จะให้ผมนึกถึงแบบน้ำยาถูพื้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็ไม่ใช่ taste น้ำหอมที่ผมต้องการนะครับ แต่ว่าเมื่อได้ลองกลิ่นเนี่ยผมไม่ได้ test performance ของกลิ่นนี้นะ แต่ว่าเมื่อได้ลองกลิ่นเนี่ยผมก็ตัดสินใจได้เลยว่าผมจะขายกลิ่นนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบไม่ได้ลองอะไรมาก แต่ก็เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง แล้วก็เชื่อแบบ first impression ตัวเองว่ากลิ่นนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่กลิ่นที่ตัวเองชอบ แล้วก็ ไม่แน่เหมือนกันว่า8กลิ่นในวันนี้เนี่ยก็ในอนาคตเนี่ยบางกลิ่นที่ผมแบบว่าอาจจะมีความคิดเปลี่ยนก็เลยแบบอาจจะหามาลองก็ได้ก็ต้องติดตามในอนาคตละกันครับ ก็เป็น 8 น้ำหอมที่ผม blind buy มาแล้วผมต้องขายทิ้งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยเคย blind buy น้ำหอมมาไหมนะครับ แล้วก็มีกลิ่นไหนบ้างนะครับที่คุณ blind buy มาแล้วต้องขายออกทิ้งนะครับ หรือว่าขายทิ้งแบบขายต่อมือ2อะไรเงี้ยก็ตามนะก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมเนี่ยรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนนะครับ หรือว่าอยากให้ผมเนี่ยทำจัดอันดับคลิปวิดีโอแบบไหนอีกนะครับ ก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ